สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ Squishy Tag นะคะ ก็รับคำท้าจากเพื่อนมานะ จริงๆ อันนี้รับคำท้าตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าพอเราอัดคลิปใช่ไหมรอบหนึ่งเราลงไปมันลงไม่ได้ เกิดปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราก็เลยมาอัดใหม่นะ แล้วเราก็เผลอลบไปด้วยคลิปนั้นอ่ะ ก็เลยต้องมาอัดใหม่ก็อันนี้นะคะ รับคำท้าจากเพื่อน นี่นะ ชื่อว่าแพรวานะคะ เดี๋ยวจะให้ YouTube ไว้ด้านใต้คลิปนะคะ แล้วก็ ตรงกล่อง description นะคะ โอเค ก็เรามาเริ่มข้อแรกกันเลย ตั้งก่อน สกูชี่ชิ้นไหนแพงที่สุดนะอันนี้เรายังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ ก็เดี๋ยวไปเตรียมอยู่ข้างๆนี้ ว้าย ตกชิ้นหนึ่ง โอ้ my god สกูชี่ชิ้นไหนแพงที่สุดใช่ไหมคะหนึ่งก็น่าจะชิ้นนี้นะ ไม่แน่ใจอ่ะ เราซื้อมา740มั้ง เออใช่ เราซื้อมา740แต่ว่าเราไม่แน่ใจพีชลูกพีชเหมือนกันอะ แต่น่าจะอันนี้นะ เท่าที่จำได้คือจำไม่ค่อยได้นะคะ ไม่ค่อยจำราคา สโลว์มากก็คลิปที่เราก็อัดให้ดูแล้วเนาะ โอ้สุดยอด ว้าว สโลว์มากนะคะ ไปดูข้อที่2กันเลยสกูชี่ชิ้นไหนถูกที่สุดมา เดี๋ยวขอเตรียมก่อนนะคะ ชิ้นที่สูงที่สุดเนี่ยมีหลายหลายชิ้นเลยนะคะ ถ้าเกิดได้ฟรีมานะ ก็จะมีชิ้นนี้เป็น Picker the Frog นะคะ อันนี้คือได้ฟรีมา อันนี้รีวิวของได้ฟรีมาก่อนนะ แล้วก็อันนี้ก็ได้ฟรีนะคะ เพื่อนให้นะ แล้วก็มีชิ้นนี้ด้วยนะคะ ที่ได้ฟรี defect เยอะมากแต่ไม่เป็นไร แล้วก็ชิ้นนี้ที่แบบโอ้ยรักมากก็คือพี่ฝนให้ฟรี โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ tag มันเป็นตุ๊กตา เหมือนแบบเป็นอันนี้แต่มันมี defect เยอะก็จริงนะคะ แต่ไม่เป็นไรคือแบบพี่ฝนได้ให้ฟรีก็แบบฟินเวอร์แล้วอะแบบ ก็ ว่าแป๊บนึงขอเก็บนะคะ อันนี้คือได้ฟรีมา ส่วนที่ซื้อมานะ ยังไม่ใช่อันนี้นะคะ อันนี้ซื้อมา150ไม่สิ เอ้ย อันนี้ซื้อมา100ก็คือพี่ฝนลดให้50ใช่ไหม อันนี้ซื้อมา100นะคะ ก็ถูกที่สุด มันมีอยู่2ชิ้นที่ถูกที่สุดนะคะ อันนี้คือ อันนี้ได้ฟรีใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นซื้อนะ ก็จะมี2ชิ้นนี้นะคะ อันนี้ซื้อต่อจากเพื่อน ซึ่งซื้อมา100บาท อันนี้ก็ซื้อมา100บาทนะคะ เราซื้อครบ5ชิ้น เดี๋ยวเราเริ่มงงไปนะ งงๆหน่อยนิดหนึ่งอ๋อ อันนี้ซื้อมา150อันนี้ก็ยังไม่ใช่ค่ะ ขอโทษที่แบบผิดพลาดอะไรนิดนึงนะ เพราะว่าเราเบอร์นิดนึง เพราะว่านั้นไม่เกิน200ใช่ไหม โอเคแป๊บนึงนะค่ะก็ชิ้นนี้นะโอเคไปข้อที่3กันสกูชี่ที่มีสีชมพูแดงขาวเขียวโอเคเดี๋ยวไปเตรียมก่อน แล้วก็วงเล็บถ้าเกิดไม่มีต้องกัดสกูชี่นะคะเดี๋ยวไปเตรียมก่อนนะโอเคค่ะมีอยู่แล้ว มาชมพูนะเป็นชิ้นนี้เลย Hello Kitty นะคะคัพเค้ก มีปักกี้ด้วยแล้วก็แดง จะเป็นชิ้นนี้นะ Hello Kitty เหมือนกัน in the Apple costume แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ Sanrio สีขาวจะเป็นเค้กไอบูมนะคะต่างจากเพื่อนนิดนึง นี่สีขาวนะ ทะโลมากแล้วก็เขียวจะเป็นอันนี้Squishy Hello Kitty in the Melon costume ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า <laughs> สโลมากโอเคไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อ4นะสกูชี่ที่แรที่สุดในดงสกูชี่ของเราไปดูกันเลยคือถ้าแรที่สุดดอกไม่แน่ใจอ่ะคือเราไม่รู้ว่าอันไหนแรอันไหนไม่แรบ้างนะคะ คือรู้บ้างแต่แบบไม่แน่ใจบางชิ้นอ่ะ คืออันเนี้ยคือเพื่อนให้มาใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนบอกว่าอันนี้แรนะคะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราก็เอาชิ้นนี้ไปก่อนละกันคือไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดผิดยังไงก็ต้องขอโทษนะ โอเคข้อต่อไปสกูชี่คิตตี้ที่ไม่ชอบเลยนะคะเดี๋ยว ไม่ต้องหาโอเค อันนี้นะคะคือไม่ชอบเลยเพราะว่ามันแข็งอ่ะจริงๆมีชิ้นที่แข็งกว่านี้แต่เราไม่ชอบอันนี้นะอันเนี้ยแข็งกว่า แต่เราไม่ชอบอันนี้เพราะดูดิสีมันจืดมากเลยไม่ชอบเลยนะคะ ได้ฟรีมาแต่ว่าคือไม่ชอบที่สุด แล้วก็ข้อต่อไปสกูชี่ชิ้นไหน slow ที่สุด English Bed ยังไม่ใช่นะต้องเป็นอันนี้เลยไปดูกัน เป็นพีชนะคะลูกพีชไอบลูมนะ slow มากเลยแบบ สีมุกนะ ที่ slow ที่สุดโอเค ข้อต่อไปนะคะสกูชี่ที่แข็งที่สุดอ้าวเพิ่งโชว์ไปเมื่อกี้นี่ ที่เราบอกนี้แข็งกว่าอันนู้นนิ่มกว่าแต่ว่ามันไม่ชอบ โอ้ยแข็ง ข้อต่อไปสกูชี่หายากที่สุดอ้าวก็ตอบแล้วนี่ แรที่สุดก็คือหายากที่สุดหรือเปล่า มันความหมายเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ อันนี้อ่ะนะคะ โอเค ต่อไปสกูชี่โดนัทที่ชอบที่สุด อันนี้นะ อันนี้นะคะ ชอบที่สุด ถึงมันจะไม่สโลว์แต่เราก็ชอบที่สุดอะ ข้อต่อไปสกูชี่ ที่ได้ฟรีมาชอบชิ้นไหนที่สุด โอ้ย นี่แน่นอน พี่ฝนให้มา ชอบมาก <laughs> เป็นของแถมเนี่ยนะคะ ก็แบบ ฟินมาก โอเค หมดแล้วนะ ก็10ข้อนี้นะคะ เราจะท้าทุกคนที่ดูคลิปนี้ใครอยากทำก็ทำได้เลยนะ แล้วก็ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย